ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับเมื่อวานบ่ายเสียดายมากนะครับ127 138มา137นะครับ ก็ยังไม่เดินนะครับ <laughs> ยังไงรบกวนกรุณาไปเบาๆก่อนเนาะ <coughs> นิเคอิเช้าเอาเปิดตัวเปิดก่อนครับ045 -92ครับ045 -92เนาะ สำหรับนิเคอิเช้านี้สักครู่นะครับ โอเคเช้านี้ ผมจับลบนะครับผมจับลบนะเพราะช่วงที่ผมดูหุ้นลบนะครับผมจับลบ โอเคเช้านี้น่าจะท้าย1ท้าย6ท้าย6ท้าย1นะครับ ชอบที่1มากกว่า6นะกรณีคนรูดตัวเดียวนะครับ ถ้าเล่นพิกัดก็รูดหลัง รูดหลัง16รูดหลัง61บนล่างนะครับโอเคครับเจาะครับในเมื่อเช้าเปิดพี่น้อง01 21 61ครับ81แล้วก็91ครับ100ใส่1ครับ ถามว่าทำไม100ใส่1ด้วยและฟัน1ด้วย ผมว่า16น่าจะมาถ้าสูตรนี้มา16น่าจะมาคู่กันนะครับน่าจะมาคู่กัน และที่สังเกตทำไม101เพราะเมื่อวาน101 100จาก1ไปหลักร้อยทั้ง2รอบครับโอกาสที่จะเป็น1บนเป็นไปได้นะครับอาจจะไม่ใช่อยู่ร้อยเลยอาจจะเป็นบนก็ได้นะครับอาจจะอยู่บนนะแต่ผม1คิดว่า1น่าจะมา16น่าจะมาครับ ชอบอยู่ชุดเดียวครับ10แต้มครับ นะชอบอยู่ชุดนี้นะครับ ชอบอยู่ชุดนี้และที่สังเกตดูเมื่อวาน10แต้มทั้ง10แต้มทั้งเช้าบ่ายนะครับแสดงว่า10แต้มอาจจะมาวันนี้ชุด10และเมื่อคืนดาวโจนส์ก็เตือนมาแล้วมี10แต้มคือ1991นะ เพิ่มไปครับ28 37 55อันนี้คือชุด10แต้มถามว่า10แต้มวันนี้ดียังไงถ้า10แต้มมาจะมาบนล่างนะครับจะมาบนล่าง ขาดแค่28จะเป็น09แต่ถ้า82จะเป็น8255ถ้า55มาก็จะคู่กับ82นะครับแล้วก็73คู่กับ64นะครับ โอกาสที่10แต้มถ้า10แต้มมาตามที่เมื่อวานมันเริ่ม10แต้มบน10แต้มเช้าบ่าย10แต้มอาจจะมาวันนี้ถ้าไปชุด10แต้มจะมาบนล่างนะครับถ้าใครไม่ชอบคิดว่าเยอะตามท่านอื่นแล้วกันเนาะและผมบอกไว้นะครับ ช่องผมเป็นเพียงแนวทางนะเป็นแค่แนวทางนะครับผมไม่รู้หุ้นออกหุ้นจะออกอะไรนะครับผมวางแล้วสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านพิจารณาดูเนาะถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับเข้าใจตรงกันนะครับนิเคอิเช้าประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าส่วนตัวถ้าผมชอบถ้าชอบอีกถ้าไม่เน้นไม่10แต้มผมก็เน้นไปที่พี่น้องก็จะเป็น0136 2116คู่กันไปแล้วนะครับ6176นะครับ แล้วก็8156สำหรับคู่พี่น้องนะครับจะประมาณนี้ครับนิเคอิเช้าประมาณนี้ครับถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อวาน92ถ้ามีอีกตัวแปรหนึ่งก็น่าจะเป็นท้ายน่าจะเป็นไม่เอาแค่นี้เนี่ยพูดมาก <laughs> เดี๋ยว มันก็ลบอยู่50กว่าจุดอะ ไม่แน่ใจเลยกันว่าจะไปบวกไปลบแล้วกันนะมันลบอยู่50กว่าจุดนะครับลบอยู่50กว่าจุด โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิเช้าครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับพิจารณาดีๆก่อนตามนะครับ